เอาแล้วเพราะคุณ ผู้ถือหุ้นใหญ่คุณกัฟนั่นเองนะกัฟลงมา1 บาทนะคะนักลงทุนอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลประเทศไทยเราตอนนี้นะประชาชนคนไทยเองก็ให้ความสนใจในเรื่องราวของไส้ศึกนอกบ้านอยู่นะฮะนักลงทุน <laughs> ไส้ศึกในบ้านโดนกันนอกบ้านอีกโอ้ตายแล้ว มาเดี๋ยวเรามาคุยกับทางด้านAI นะฮะคุณ MT4 หรือ MT5 กันแน่นะเนี่ยสวัสดีค่ะคุณจิรเดชนะฮะ CEO Top Trader ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
เอ้ยนี่เขากำลังตาม เขาเรียกว่าซีรีส์ ใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ซีรีส์ใหญ่
โอเคของผม
EP นี้ EP ไหนไม่รู้ มันมีหลาย EP จนพี่ละงง EP ตั้งแต่นู่น 2547 หรือว่า ยุคอะไรนะค
คือมีหลายซีซั่นใช่ไหม
สช คมชและอะไรอีกสักอย่างที่จำไม่ได้ละ
ครับ
ลืม เชิญค่ะ มาเป็นยังไงบ้าง
โอเค บนหน้าจอเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเซตนะครับบนหน้าจอ นะครับเดี๋ยวแคปรูปให้ทุกคนดูตอนนี้เลยนะครับเอาเซตก่อนนะครับนี่บนนี่คือเซตนะครับเป็น time frame นะครับ30นาที ดัชนี SET time frame 30นาทีณตอนนี้ จะเห็นว่าตั้งแต่ลากขึ้นมานะครับ rebound ขึ้นมาตั้งแต่วันที่23เดือน6นะครับ นี่คือ time frame 30นาทีเราเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยของสัปดาห์ที่ผ่านมาของสัปดาห์เนี้ย คือเส้นเราเรียกว่า VWAP weekly เนี่ยคือเส้นสีเหลืองตรงเนี้ย โดยธรรมชาติแล้วจะอนุมานไว้เป็นโซนแนวรับสำคัญได้นะครับแล้วก็วันที่ลากแรงๆก็คือวันที่กระโดดเปิด gap มาตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นแรงเนี่ย นะครับก็คือเมื่อวันจันทร์เนี่ย ก็คือว่ามีต้นทุนเฉลี่ยอยู่แถวๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอนุมานโซน แนวรับ ที่น่าจะมีนัยยะเนี่ยอยู่แถวๆช็อตนี้เลย นะครับตัวเลขโซนแนวรับของดัชนีเซ็ตนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า จะอยู่
พี่ไม่เอาได้ไหม
ตั้งแต่โซน
พี่จะเอา S50 แล้วพี่เบื่อเซ็ตแล้ว
โอเคงั้นผมให้เซตนี้เร็วๆแป๊บหนึ่ง
อืม
1095และไม่ควรหลุด1091ตอนนี้1093เพราะนั้นจับตาดูว่าอย่าภาวนาอย่าให้ดัชนีหลุด
โอเค 1093 ไม่หลุด
1091 แล้วกัน
อ่ะ
นะครับ
ช่างมันอ่ะเซ็ตไม่ได้อะไรไปดู S50 ไป
อันนี้เซตโอเค S50 นะครับมาดูกันเลย
ค่ะค่ะ
ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันก็คือมันก็ย่อลงมาอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะครับณตอนนี้เนี่ยจุดที่
ค่ะ
เป็นโซนแนวรับที่มีนัยยะนะครับ ก็คือแถวแถว706 วินาทีนี้เลย นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ 706.9 707 ถูกไหม 706 เป็นต้นทุนเฉลี่ย
ค่ะ
ของวันที่เขารากขึ้นแรงนะครับ
อืม
ดังนั้นราคาอาจจะลงมาทดสอบปุ๊บแล้วดูซิว่าจะสู้หรือจะหมอบ นะครับ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับสำคัญอนุมานไว้แถวๆ706 จนถึง
ค่ะ
703 ขอ 3 จุดตรงนี้
อืม
พยายามอย่าให้หลุดแล้วกันนะครับ ในการทิ่มลงมา ถ้าสมมติราคาเข้ามาในโซนเนี้ย 706 703 แล้วปรากฏว่า
ค่ะ
โมเมนตัมการทุบเบาลง
อืม
เราดูบน MT5 ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็หรือว่ามีการเติมเงินมาสู้เคาะขวามาสู้
ค่ะ
ก็ลุ้นดูว่าจะยืนได้หรือเปล่า
อืม
ถามว่า
ค่ะ
แนวต้านสำคัญในเกม intraday วันนี้ของ M50 U25 อยู่ตรงไหน
ค่ะ
แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือที่หลุดมาแล้วลงเร็วเลย แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่โซน 711 712 นะครับณข้อมูลตอนนี้เลย ดังนั้นกรอบที่เห็นก็คือณตอนนี้ราคาอยู่ใกล้โซนแนวรับและ
ค่ะ
706ถึง703 ส่วนแนวต้านสำคัญต้องกลับขึ้นไปยืนให้ได้ ถ้าอยากให้ดัชนีแข็งแรงกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมคือ
ค่ะ
711 712 นั่นเอง เป็นต้นทุนเฉลี่ยประจำวันนี้นะครับ
อ่ะก็ ถ้างั้นกลยุทธ์เรารอให้มันยืนที่711ก่อนถ้าตามรองแต่ถ้าหลุด703ก็ follow short หรือเปล่า
ก็คือต้องบอกแบบนี้ว่า จริงๆแล้วถ้าจะ short เนี่ยต้อง short ตั้งแต่หลุดแนวรับแรกมาแล้ว แนวรับแรกมันลงมาเร็วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็คือ 711 712
711อ๋อต้อง short ตรงนั้นมาอืม
ใช่ คือตอนนี้แนวรับแรกเนี่ยมันกลายเป็นแนวต้านไปแล้ว
หลุดอืมอืม
มันกลายเป็นแนวต้านแล้วจริงๆแล้วจุดโซน
ค่ะ
706 703 เนี่ย
อืม
เป็นจุดแบ่งทำกำไรของการเล่นเร็วฝั่ง short ด้วยซ้ำ
ได้ค่ะ
ก็คือราคาตรงเนี้ยนะถ้าใครถือ short อยู่ เป็นจุดโซนแบ่งทำกำไรด้วยซ้ำนะครับ
อืมได้ค่ะไป
สำหรับคนเล่นเร็วนะ
โอเคทีนี้พี่ไปดู
ตอนนี้ volume profile ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะพี่จะขอไปดูในส่วนของตัว
ดู fund flow ไหม
ต่าง ชาตินะ ว่าผงกหัวซื้อผงกหัวขายยังไงไหมอ่ะดูเน็ตก่อนเน็ตตอนนี้ขายออกหรือ
โอเคณ
ซื้อ
ตอนนี้เคาะดูพฤติกรรม fund flow ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้เงินไหลออกผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วเงินไหลออกเคาะซ้ายขายสุทธิไป
ค่ะ อืม
1,365 ล้านเคาะซ้ายขายสุทธินะครับโดยมีหุ้นที่เงินไหลเข้าอยู่แค่8ตัวเอง
ค่ะ อืม โอสถสภา
มี KTC มี
KTC
PTTGC TU OSP BGIM มี8ตัวที่ เคาะขวาซื้อสุทธิอยู่
เออ
นะครับ
อืม
จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ที่เห็นเงินไหลออกพันกว่าล้านวันนี้เนี่ย ถ้าย้อนกลับไปให้ดีผมพาไปดู5วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย
ว้าว ค่ะค่ะ
จริงๆแล้ว มันเพิ่งจะมาไหลออกกันวันนี้แหละ
อื
<laughs> มันมาไหลออกกันวันศุกร์นี้แหละก็วันศุกร์อะก็ไม่มีใครอยากจะไปเสี่ยงถื
ม ค่ะ สื่อสถานะอืม
อ overnight risk ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ละกันในตะกร้าเซ็ต50เนี่ย วันจันทร์เนี่ยเงินไหลเข้ามา382ล้านอยู่บนหน้าจอ วันอังคาร 4,694 ล้าน วันพุธ 5,000 กว่าล้าน
อืม
และเมื่อวานเนี่ย
พฤหัสค่ะ
เงินไหลออก
ค่ะ
76ล้านหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณใช้ MT5 คุณจะเห็นเลยว่า คนเริ่มรินขายอะ ตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายละ พอเมื่อวานช่วงเช้าๆเงินไหลเข้าแล้วช่วงบ่ายเงินไหลออกเหลือ76ล้านวันนี้ก็เลยขายกันหนักหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยขายกันหนักหน่อยแต่โดยรวมทั้งสัปดาห์
ค่ะ อืม ค่ะ
เงินไหลเข้าซื้อสุทธิ มีเงินไหลเข้าข้อขวาซื้อสุทธิ 8,900 ล้านในตะกร้าเซ็ต50นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือภาพ fund flow แต่ถ้าในมุมของ flow player ก็คือ ผู้เล่นที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติกองทุนรายย่อยเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นตอนนี้ก็คืออะไรตอนนี้นะครับอยู่บนหน้าจอเลย
Orange
ผม
สีแดง
แสดงข้อมูลตั้งแต่ยอดบนสุดตอนประมาณ 1,200 นะครับ 1,220 จนถึงตอนนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 เดือน 5 จนถึงตอนนี้ สีเหลืองตรงนี้คือ รายย่อย
ย่อย ค่ะ
สีเขียวกองสีแดงฝรั่ง
สถาบัน
ซูมอินให้ดูชัดๆก็จะเห็นว่า อย่างที่เรา ชอบพูดชอบเกาชอบแซวกันอยู่ก็คือ ถ้าย่อยไม่ขายบางทีมันไม่เด้ง นะฮะพอย่อยขายขึ้นมาปั๊บจะเห็นว่าพอราคาลงมา bottom พอรายย่อยเริ่มขาย นะครับฝรั่งซื้อกองซื้อก็จะเห็นว่ามันเริ่ม rebound มานะครับเริ่ม rebound ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตาดูให้ดีครับว่า ตัวฝรั่งกับกองเนี่ยจะกลับมาซื้อได้ต่อเนื่องแค่ไหนนะครับหลังจากย่อยรานักกลุ่มนักทุนรายย่อยขายปุ๊บราคา rebound ขึ้นมา ดัชนี SET rebound ขึ้นมาทดสอบต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนแบบเป๊ะๆเลยสีขาวนี่คือ VWAP ต้นทุนเฉลี่ย monthly ประจำเดือน โดยธรรมชาติแล้วอนุมานเป็นแนวต้านสำคัญ นะครับ พอขึ้นมาทดสอบปุ๊บเหมือนทดสอบว่าสู้หรือหมอบ
อืม
ปรากฏว่าหมอบ ปรากฏว่าหมอบปุ๊บก็ลงมานะครับเพราะนั้นช่วยจับตาดูให้ดีว่าสัปดาห์หน้า รายกลุ่มนักทุนรายย่อยจะขายต่อเนื่องหรือเปล่า หรือฝรั่งกับกองจะพลิกกลับมาซื้อต่อเนื่องเพิ่มอีกไหมนะครับก็จับตาดูให้ดีแล้วกันณตอนนี้ถ้าให้ผมดูตอนนี้เลยเนี่ยถ้าเอาตั้งแต่ rebound ขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าเน้นตั้งแต่ rebound ตรงนี้ตั้งแต่ ดัชนีทำ lower low ลงมาเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่23เดือน6เนี่ย นะตอนนี้จะพบว่า ถ้ายังไม่นับวันนี้นะ ฝรั่งซื้อสะสมมา 4,500 ล้าน กองซื้อสะสมมา 2,400 ล้านรายย่อยขายสุทธิมา 8,177 ล้านนะครับผม
ค่ะ
โอเค
อืม ค่ะ ตอนนี้ในส่วนของ S50 ก็จะ สิริยูจะหลุด 703 แล้วนะพี่เอก
ครับก็ต้องนั่นแหละครับ
กดแรงกันกดแรงกันนะฮะ
ก็ต้อ งระมัดระวังให้ดีเลยก็คือตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซนของ
อืม
เข้ามาอยู่ในโซนแนวรับสำคัญแล้วแหละก็จับตาดูว่าเอาอยู่เปล่า <laughs> คือมันยื้อได้ไหมมันมีเงินไหลกลับมาสู้ไหมถ้าให้ผมไปดู day เกมข้อมูลแบบสไตล์ day trade เดี๋ยวผมพาไปดูให้ S10 U23 นะ U25 นะ มาดูกันนะ S50 U25 พึ่ง อยู่บนหน้าจอละ S50 U25 นะครับก็จะพบว่าวันนี้ ราคาก็หลุด แนวโน้มสำคัญลงมาก็คือปกติเกมมันเป็นอย่างนี้ในเกม intraday
อืม อืม 1 SD 2.5
ปกติเราจะมี indicator อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า price band อันนี้เกม intraday ของ S10 U25 แล้ว
ค่ะ
price band
อ๋อค่ะ
ปกติ price band มันจะมีขอบบนแล้วก็มีเส้นขอบล่าง
อาค่ะ
ปกติแล้วราคามันจะวิ่งอยู่ในกรอบ price band
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหลุดกรอบ price band ล่างลงมาเนี่ย
กรอบอา อืมเป็นไง
แสดงว่าในตลาด เปิดราคามาและสร้างโมเมนตัมในการลงผิดปกติของ
ค่ะ
ความผันผวนในแต่ละวัน มันก็จะมีโมเมนตัมลงแล้วถ้าเรามาดูการเคาะซ้าย
อืม
ก็จะเห็นว่าเคาะซ้ายชนะเคาะขวาตั้งแต่ 9:45 เส้นสีแดง
ข้อซ้ายคือขายค่ะ
เคาะซ้ายขายใช่ไหมเคาะซ้ายขายก็คือ short นั่นแหละถูกไหม
ค่ะข้อขวาซื้อ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าบนหน้าจอเลยมุมล่างซ้ายก็จะเห็นว่าเคาะซ้ายมันชนะเคาะขวาก็ ฝั่ง short ก็ได้เปรียบนะครับฝั่ง short ก็ได้เปรียบ
อืม
ก็ณตอนนี้ถามว่า แนวรับ703เนี่ย
หลุดแล้ว
จะรับโซนแถวๆนี้จะรับอยู่ไหมณตอนนี้ยังตอบไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืมๆยันอยู่ อืม
มันยังมองไม่เห็นโมเมนตัมอะไรแต่ถามว่าต้องงัดแรงแค่ไหนล่ะถึงจะเรียกว่าพอจะยืนได้ โอเคเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาลองใส่ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะมาดูกันนะ
อืม ค่ะๆ
สำหรับใครที่ภาวนาลุ้น rebound แล้วกันใครภาวนาลุ้น rebound นะมาดูกันว่า มันต้อง feeling ประมาณไหนมาดู นะแน่นอนนะตอนนี้ทุกคนทุกท่านเห็นอยู่แล้วแหละว่า ราคาหลุด price band ราคาหลุด VWAP ลงมา fund flow อะไรก็เคาะซ้ายฝั่ง short ก็ได้เปรียบก็ถูกต้องไม่เถียงเลย แล้วตอนนี้เนี่ยแนวต้านสำคัญในเกม intraday ณวินาทีนี้ของโต๊ะ S10 U25 ก็คือ VWAP Dynamic เนี่ยอยู่ที่ 710นี่คือตรงนี้
อา
710 โอเคนะตอนนี้อยู่ตรงนี้ก่อน ดังนั้นถ้าสมมติใครที่อยากจะ ลุ้นว่าโซน703 704แถวแถว703 704แถวแถวเนี้ยจะยื้อได้ไหมให้จับตาดูว่า
อืม
เพาเนี่ยชีพจรเนี่ย ของโฟลเนี่ยมุมบนขวาเนี่ยนะครับที่วัดชีพจรเนี่ย
อืม
มันมีการพุ่งขึ้นหรือเปล่าณตอนนี้เนี่ยมันยังเขาเรียกอะไร ชีพจรตรงนี้มันยังชี้ขึ้นชี้ลงยังไม่ได้รุนแรงมากถ้าสมมุติว่ามันเริ่มจุดพลุพุ่งขึ้นแรงๆเนี่ย มากกว่า 2 SD เนี่ยนะ บวก 2 SD ถ้ามันพุ่งปี๊ดอย่างเงี้ยนะแสดงว่า มันมีคนกล้าเติมเงินเข้ามาสู้ในโซน703 704แล้วแหละ
อืมแต่นี่ยังไม่พุ่งใช่ไหมฮะยัง
feeling แบบ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ
ยังดำดิ่งอยู่ใช่ไหมคะยังไหลอยู่
ยังดำดิ่งก็อยู่ก็คือแบบเรียกว่า
อา สู้ๆตรงนี้ 703
ก็คือ ยื้อตรงนี้แหละก็ 703เป็นต้นทุนเฉลี่ยแถวแถว703เป็นต้นทุนเฉลี่ยของโต๊ะ
อืมเป็น
S10 U25 ของเมื่อวันอังคารนะ
ค่ะค่ะ
เอ๊ะ วันที่มันวิ่งแรงอ่ะวันแรกอ่ะที่มันกระโดดเปิดแก๊ปมาแล้วก็วิ่งแรงถูกไหม
วันแรกค่ะค่ะใช่ๆๆ
เพราะฉะนั้นก็จับตาดูว่ายื้อๆตรงเนี้ย มันมีเงินเติมเข้ามาหรือเปล่า
รับได้ไหมอาอะฮะ
แล้วเผามัน
สู้ไหวเปล่า
พุ่งขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามันพุ่งขึ้นมาปั๊บ ก็อาจจะมาทดดูลุ้นอีกทีหนึ่งว่า710เนี่ยจะเอาอยู่ไหมไอ้ VWAP
ต่อต้านเนี่ยอืม
intraday เนี่ย ถูก
อืม
ไอ้จังหวะที่มันจะพุ่งเนี่ย ถ้ามันเริ่ม เบรก 705.5 เนี่ยซึ่งมันประมาณ เป็นลบ1 SD เนี่ยให้จับตาดู bid offer ด้านมุมล่างขวาว่า bid บาง offer หนาด้วยเปล่า ถ้า bid บาง offer หนาด้วยเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือการวัดพลัง real time ถ้า bid บาง offer หนาด้วยเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเคลื่อนตัวเร็วในเกมระยะสั้นฟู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 ไป
อ๋อ
นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับใครมีเครื่องมือนี้วิเคราะห์
อา
quant analysis real time สบายๆ
อื
นะครับ
มค่ะๆกำลังรอดู
พูดปุ๊บก็พยายามเขย่าเขย่าเขย่า
อันนี้ไอ้ตึ ดตึดตึดเองนะ
กระดึบกระดึบอยู่
ตึดตึด
กระดึบกระดึบอยู่กระดึบกระดึบอยู่
กำลังแท่งเบรกอยู่ไงแท่งเบรกไปไหนอะเบรกไอ้ตัว
แล้ว
โอเคเขียวอยู่สู้ๆน้องเอ้ย703แนวรับพอดีเลย
ก็
สู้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 อันนี้ intraday เลยใช่ไหม
ลองรุ้นดู ใครชอบ เครื่องมือนี้ เครื่องมือวิเคราะห์ quant intraday ของโต๊ะ S10 U25 นับไพ่บนโต๊ะนับ
อืม
volume ก็มาเปิดพอร์ตกันได้มาขอใช้งานฟรีกันได้
อืม
นะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ปืดปืดตอนนี้นะฮะ
เอาว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
โอเค
สำหรับหุ้น
อืม
ม้าแข่งจะดูม้าแข่งไหมฮะพี่มด
ได้ได้ยังมีอารมณ์ดูม้า
ยังมีอารมณ์ดูมา
แข่งได้ โอ้ยหุ้นม้าแข่งของพี่
โอเค มาแข่งตะกร้าเซ็ต50วันนี้ก็
<sighs>
ทำใจเลยนะ อันนี้คือเอาหุ้นในตะกร้าเซ็ต 50พี่มอนไม่มีหุ้นตัวไหนขึ้นเลยนะ
อืม ค่ะ
คือปกติไม่ค่อยเห็นอย่างนี้นะคือม้าหัวทิ่มไปหมดเลย มี <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยพี่มอน
เออ โอ้ยกองกันพะเนินเทินทึกเป็นภูเขาเหล่ากาเลย
พเนินเทินทึกเลย
ลงคว่ำอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้จะเล่ายังไง
เออ ไม่มีใครออกไปได้เออ
ไม่รู้จะเล่าอ่ะ โดนกักกันหมดเอาเป็นว่า
ได้แหละ โดนกักกันหมด
ตัวที่ยังไม่ลงมีทิสโก้มี TOP มี TTC
ไหนไหนอยู่ตรงไหนคะมองไม่เห็นอ๋ออยู่ในเส้นปิ่ม
นี่ไงสีเหลือง อยู่บนเส้นตรงกลางเลย
<laughs> อ่ะพี่ขอดูหุ้นที่แบบว่า
ก็คือไม่
สุดๆในยุคนี้ KTC อ่ะขอดูหน่อยสิมาแข่ง KTC
โอเค มาดู KTC ก็มาดูกันนะครับ อธิบายเกมแบบนี้
อืม
เอาภาพใหญ่ๆก่อนจริงๆแล้วทุกคนน่าจะเห็นภาพใหญ่กันอยู่แล้วว่าซูมเอาออกมาว่า
อืม
มันลงมาได้เทแค่ไหนแล้วมันลงมาหลุดนิดหน่อยของตัวตั้งแต่โควิดใช่ไหม
อืม ค่ะ
สำหรับผมเองเนี่ยผมวัดเดี๋ยวผมไปนับออเดอร์ให้ละกัน นะครับ อันแรกเลย flow on chart เป็นยังไงเนี่ย จะพบว่า เมื่อวันอังคาร ใช่ไหมวันอังคารหรือวันที่25เดือน6นะครับ อังคา
ค่ะ
ร พุธพฤหัสศุกร์โอเคเมื่อวันพุธนะครับ KTC เงินไหลเข้าข้อขวาซื้อสุทธิ 3,000 ล้าน นะครับเมื่อวาน เงินไหลออก654ล้าน นะครับเช้านี้วันนี้ที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอเลยข้อขวาซื้อสุทธิ42ล้านก็คือมีคนสู้ ถามว่าถ้ามองภาพแบบนี้ ในมุมของ
ยังมีอยู่คือยังอยู่
การหาแนวรับโซนแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างผมไปนับ
อืม
VWAP Daily Weekly Monthly ให้ละกัน ว่าดูซิว่าโซนที่น่าจะพอมีนัยยะ นะครับ อันแรกเลยก็คือ แนวต้านเนี่ยแนวต้านชัดเจนอยู่แล้วก็คือต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือน ก็คือต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนเนี้ยของ KTC เนี่ยอยู่ที่ 26.61 ไม่แปลกใจวันพุธที่เขาเติมเงินมา 3,000 ล้านข้อขวาซื้อสุทธิเนี่ย ราคาจะขึ้นมาทดสอบ ตัวต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนได้เป๊ะๆเลยเมื่อวานแหลมขึ้นไปนิดหนึ่งเจอแรงขายไป600ล้าน พูดง่ายมีคนชักเงินออกจากกระดาษมีคนชักเงินออกจากกระดาษไป600กว่าล้านขอซ้ายขายสุทธิ ชักเงินออกจากโต๊ะ ส่วนแนวรับสำคัญที่ เอาแนวรับแรกก่อนแล้วกันนะ ก็คือแนวราคาวันที่มัน วันที่ 24 เดือน 6 อ่ะ ก็คือ 25 บาท ซึ่งแน่นอนตอนนี้ราคาลงมาแชะอยู่ จุดที่หลุดแล้วอันตรายเนี่ย ก็คือต้นทุนเฉลี่ยประจำสัปดาห์นี้ ต้นทุนเฉลี่ยประจำสัปดาห์นี้ของโต๊ะ KTC เนี่ยอยู่มัน 24.34 นะครับ จนถึงโซน 23.75 พูดง่ายคือ ระมัดระวังถ้าหลุด 24.25 จนถึงโซน 23.75 ส่วนโซนเนี้ย ไม่อยากให้หลุดหลุดแล้ว ไม่สบายใจ จุดที่เก็บของกัน volume เยอะที่สุด ก็คือ 22.5 บาท 98 ล้านหุ้น 23 บาท 91 ล้านหุ้น นั่นหมายความว่า ตั้งแต่ 22.5 จนถึง 23 บาทเนี่ย มีการ match กันจริงเนี่ยเกือบ200 ล้านหุ้น 98 ล้านกับ 90 ล้านก็เกือบ200 ล้านหุ้น นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าโครงสร้าง volume structure เป็นไง แนวต้านแรกก็อย่างที่อนุมานไว้นะครับ ก็คือต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนดังนั้นใครเชียร์อยู่ก็ภาวนาให้ราคากระตึกกระตึกขึ้นไปยืนต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนให้ได้นะครับ ทฤษฎีถัดไปก็คือปิด gap ถูกไหม gap ตรงนี้ราคาปิดอยู่ที่ 29.6 29.5 นะครับผมก็จับตาดูให้ดีสำหรับ intraday ของ KTC เป็นยังไงบ้างไปดูเกม intraday กัน นะครับอันนี้ intraday ของ S50U25 ใช่ไหมผมพาไปดู KTC แล้วกันนะ ตอนนี้ KTC ราคา KTC intraday ตอนนี้เงินไหลเข้าใช่ เริ่มไหลเข้า เริ่มมีการเคาะขวามาชนะมาประมาณสัก 10:03 น.ตอนนี้เงินอย่างไรเข้าอยู่แต่อย่างไรเข้าไม่เยอะ 45 ล้านบาท อยู่ในกรอบ price band ก็แสดงว่ายังไม่ได้มีความกระตือรือร้นอะไรมากนัก นั่นหมายความว่าจะเริ่มรู้สึกกระตือรือร้นเมื่อไหร่ ถ้าราคาสามารถเบรกทะลุ 26 บาทได้ ถ้าเบรกทะลุ 26 บาทได้นี่เรียกว่ากระตือรือร้นแล้วนะครับ ดังนั้นอนุมานไว้ก่อนว่า แนวต้าน intraday ณวินาทีนี้จากข้อมูลที่เห็นอยู่บนหน้าจอ เราใช้ ขอบบนของ price band ที่คำนวณมาจากธรรมชาติของความผันผวนเนี่ย ก็คือ 26 บาท อนุมานไว้ก่อนเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาตอนนี้ไม่มีอะไร แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงที่มันจะวิ่งเนี่ย พฤติกรรมการวิ่งมันจะเป็นอย่างนี้ ผมพาย้อนกลับไปดูในวันพุธแล้วกัน ผมกดเลข 3 ตรงนี้ให้ robot ไปวิเคราะห์ quant ในช่วงวันพุธตอนที่มันวิ่ง feeling ประมาณไหน เวลามันวิ่ง feeling มันจะประมาณนี้ อันนี้ผมพาไปวันที่ 25 เดือน 6 วันพุธวันที่มันวิ่ง 6%เนี่ย เวลามัน feeling มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เช้ามาเนี่ยเคาะขวามันจะชนะมาก่อน คุณจะเห็นว่ากราฟมุมล่างซ้ายคุณจะเห็นว่าเขียวเนี่ยมันจะชนะมา วันนั้นผมก็ไปออกรายการพี่ม่อนนั่นแหละ ก็ยังบอกเลยว่า23 บาท ยืนได้ต้องซื้อแหละ นะก็ คุยกับพี่ต้องอยู่ จะเห็นว่าเคาะขวามันนำมาชนะมาตั้งแต่เช้าราคาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะพี่เอก
ในเกม intraday ครับผม
อันนี้ intraday วันนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ intra ชี้เห็นว่าถ้าเวลามันวิ่งเป็นยังไงอันนี้คือของเมื่อวันพุธ
อ๋อค่ะค่ะ
มันมายืน VWAP แล้วพอมันเบรกปุ๊บมันก็วิ่งขึ้นมาเลย
อืม
ก็เลยแค่จะชี้เห็นว่าถ้าวันนี้มันจะวิ่งได้
ค่ะค่ะ อืม
อารมณ์มันต้องประมาณไหนก่อน
อืมค่ะอ่ะ
ครับ
ก็รอมันยืนให้ได้ก่อนนะวันนี้ยืนให้ได้25
ครับผม
บาทแล้วก็ไปต่อไหม
<laughs>
ก็ไม่รู้อ่ะก็ต้นทุนของเขา22 23อัดแน่นอยู่ยังขายไม่หมดนั่นเองอ่ะนักทุน
ครับ
อันนี้วิเคราะห์ตามข้อมูลที่คุณเอกพูดถึงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ ค่ะเดี๋ยวว่างั้นหมดเวลานะพี่เอกเดี๋ยวเราไปตามกำนันต่อนะฮะวันนี้
ได้เลย
<laughs> เวลาหมดแล้วค่ะ
ได้เลยสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ทิ้งเวลากับพี่เอกไปนะฮะแต่ว่า